สมัยที่หลวงตาพูนยังเป็นเด็กครอบครัวยากจนพ่อแม่ก็เลยนำไปฝากไว้กับหลวงตาที่วัด ซึ่งหลวงตาเจ้าอาวาสนั้นท่านก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับปู่ของหลวงตาพูนนั่นเองเมื่อไปอยู่วัดเพื่อร่ำเรียนหนังสือก็จำต้องบรรพชาเป็นสามเณรไปด้วยจะได้ศึกษาทั้งหนังสือและธรรมะไปพร้อมๆกัน ช่วงออกพรรษาหลวงตาเจ้าอาวาสที่ตอนนั้นยังไม่ชราภาพมากก็ได้พาออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อบำเพ็ญเพียรภาวนาและเยี่ยมเยียนสหายธรรมด้วยกัน ท่านพาสามเณรพูนท่องไปหลายที่จนสุดท้ายก็ได้นำเอาสามเณรพูนไปฝากไว้กับสหายธรรมทางภาคเหนือเพื่อจะได้ศึกษาเรียนรู้ในด้านอื่นๆไปด้วยเช่นสมุนไพรและอาคมจนหลวงตาเจ้าอาวาสท่านกลับมาและได้มรณภาพไปซะก่อนจึงไม่มีใครได้ข่าวคราวของสามเณรพูนอีกเลยจวบจนผ่านไปร่วม10 กว่าปีถึงได้กลับมาที่บ้านเกิดเอากับตอนที่กลายเป็นพระไปแล้วท่านอยู่โปรดญาติโยม 2-3 พรรษา พระพูน ก็ได้ออกธุดงค์หายเข้าป่าไปอีกครั้งจนกลับมาเอาช่วงที่พ่อของท่านป่วยแล้วก็ตายจากไปในที่สุดก็เลยต้องมาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านเกิดตลอดมาเพื่ออยู่ใกล้กับโยมแม่ของตนเองแต่ก็ยังดีที่มีลุงป้าน้าอาและญาติญาติคอยช่วยเหลือดูแลให้ด้วยแต่ท่านก็ไม่ได้ธุดงค์ไปไหนมาไหนอีกเลยนับตั้งแต่นั้นสมัยก่อนแถบหมู่บ้านก็เหมือนกันกับพื้นที่อื่นๆก็คือยังเป็นป่าเป็นดงต้นไม้น้อยใหญ่เต็มไปหมดชาวบ้านก็มีอาชีพหลากหลายกันไปตามความถนัดของตนเองทั้งเก็บของป่าและหาสมุนไพรหรือไม่ก็ล่าสัตว์บางครอบครัวก็ทำไร่ทำนากันไปตามประสา สัตว์ป่าหรือก็ยังมีอยู่อย่างชุกชุมไม่ผิดกันกับสมัยที่หลวงตาพูนท่านยังเป็นเด็กตั้งแต่สมัยก่อนชาวบ้านก็จะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของไสยศาสตร์ลึกลับอาถรรพ์และวิชาอาคมต่างๆเหมือนกับหลายๆพื้นที่ เชื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกันก็เลยมีชาวบ้านที่ยังมีวิชาอาคมติดตัวเป็นเรื่องปกติโดยเฉพาะกับคนที่เป็นพรานหรือผู้เฒ่าผู้แก่บางคนอย่างพรานนั้นก็ต้องมีไว้ใช้ป้องกันอันตรายจากสัตว์ป่าและอาถรรพ์ต่างๆ สองพ่อลูกที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับหลวงตาพูนผู้ที่เป็นพ่อนั้นเป็นผู้เฒ่าอายุปาเข้าไปเกือบ80 ปีแล้วส่วนลูกชายนั้นก็อายุล่วงวัยกลางคนแต่กลับไม่มีลูกมีเมียอยู่กันเพียงแค่สองคนพ่อลูกเลี้ยงชีพโดยการล่าสัตว์ป่าตาเฒ่าผู้เป็นพ่อนั้นเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าคนหนึ่งในหมู่บ้านวิชาอาคมเหล่านั้นก็เลยถ่ายทอดมาถึงลูกชายซึ่งก็คือพรานเลือง รุ่นราวคราวเดียวกันกับหลวงตาพูนในตอนนั้น พอผ่านไปเกือบ20 ปีทั้งพรานเลืองและหลวงตาพูนก็แก่เฒ่าชราไปตามๆกันแต่คนสายบุญกับสายบาปไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เจอกันแม้แต่ครั้งเดียวพรานเลืองเองก็ยังคงเข้าป่าล่าสัตว์ตัดชีวิตไปตลอดจนแก่เฒ่า ไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเหมือนกับใครเขา หลวงตาพูนท่านก็สั่งสอนอบรมชาวบ้านให้สร้างแต่บุญกุศล ว่างเว้นก็จะทบทวนกรรมฐานฝึกบำเพ็ญภาวนาสมาธิไม่เคยขาด เหมือนสมัยที่ท่านยังเป็นพระธุดงค์แม้จะไม่ได้ออกธุดงค์ไปไหนมาไหนอีกรุ่นพ่อรุ่นแม่ของทั้งสองก็ได้ตายจากไปจนหมดแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังคงใช้วิถีชีวิตกันแบบเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนพลานเลืองแกเข้าป่าไปทีก็หายไปครั้งละหลายๆวันไม่มีใครจะไปสนใจใครว่าจะไปไหนมาไหนเพราะชาวบ้านบางคนที่เดินทางเข้าไปในตัวเมืองก็หายไปเป็นสัปดาห์ก็มีบ้านเรือนในสมัยนั้นก็ปลูกสร้างกันอยู่ห่างๆก็เลยไม่มีใครจะคอยสังเกตใครว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่พลานเลืองแกกลับเข้ามาในหมู่บ้านก็ไม่ค่อยจะไปสุงสิงกับใคร หมู่บ้านที่เคยสงบสุขมาเนิ่นนานก็เริ่มมีเหตุการณ์หลายๆเกิดขึ้น เศษซากสัตว์ป่าถูกฆ่าตายและถูกกัดกินทิ้งเอาไว้ในป่าใกล้ๆกับหมู่บ้าน จากร่องรอยที่เห็นก็พอจะเดากันได้ว่ามันเป็นฝีมือของเสือเป็นแน่ทำให้ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานเองก็มีความหวาดกลัวว่าจะพลาดท่าเป็นอันตรายเพราะไม่รู้ว่าเสือเข้ามาในป่าใกล้หมู่บ้านได้อย่างไร เข้าป่าไปล่าสัตว์ก็ไม่เคยจะพบเจอกับเสือมาก่อน แม้จะระวังตัวกันมากแค่ไหนก็พลาดท่ามีพรานในหมู่บ้านถูกฆ่าตายไปจนได้ จนชาวบ้านไม่กล้าจะออกไปไหนมาไหนหรือแม้แต่จะออกไปหากินพราน6 คนในหมู่บ้านจำต้องพากันเข้าป่าล่าเสืออยู่หลายวัน แต่ก็ถูกเสือดักซุ่มกระโจนเข้าทำร้ายและตายไปอีก2 คน โดยที่กระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรไอ้ลายพาดกรนั่นได้จนสุดท้ายก็ต้องพากันล่าถอยกลับมาที่หมู่บ้านเพราะไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ลายพาดกรตัวนั้น และไม่มีใครรู้ว่ามันมาจากไหนแน่เพราะไม่มีการพบเจอกับเสือมานาน กระสุนปืนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ด้วย พลานบางคนก็ให้ความเห็นว่ามันน่าจะไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปเป็นแน่เพราะเคยได้ยินเรื่องแบบนี้มาก่อนและพลานส่วนใหญ่ก็พอจะรู้มาบ้าง แต่หากว่ามันเป็นอย่างที่คิดก็คงจะไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้แน่เพราะว่ามันน่าจะเป็นเสือสมิงนั่นเอง พลานที่มีอยู่ในหมู่บ้านในขณะนั้นก็ไม่ค่อยจะมีวิชาอาคมอะไรมากนักไม่เหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นปู่ที่ผ่านมาที่เห็นว่าน่าจะมีวิชาอาคมอยู่บ้างก็คงจะเป็นแค่พรานเลืองคนเดียวแต่ก็ไม่ค่อยมีใครได้พบเจอกับแกมากนักเพราะว่าแกมักจะเข้าป่าไปครั้งละหลายๆวันถึงจะออกมาสักทีหนึ่งเห็นจะต้องพากันเข้าไปปรึกษากับหลวงตาพูนที่อยู่ในวัดดูเพราะว่าท่านเคยออกธุดงค์มาก่อนน่าจะมีพุทธาคมอยู่ไม่น้อย และเหมือนว่าหลวงตาพูนท่านจะรับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านไปถึงวัดท่านก็ได้เตรียมห่อผ้าเอาไว้ให้แล้วพร้อมกับสั่งเอาไว้ว่าให้พกใส่ย่ามไปด้วยยามเมื่อพากันออกไปล่าเสือสิ่งที่อยู่ในผ้านั้นมันจะช่วยคุ้มครองทุกคนไม่ให้มีอันตรายได้เมื่อได้ของที่คิดว่าจะสามารถฆ่าเสือสมิงนั้นได้พลานทั้งสี่ที่เหลือก็พากันมุ่งหน้าเข้าป่าไปทันทีก่อนที่จะมีใครกลายเป็นเหยื่อให้กับมันอีกเวลานั้นเป็นช่วงเวลาบ่ายหลังจากกลับไปตะเตรียมสัมภาระก็พากันเดินเท้าเข้าป่าไปหาที่เหมาะๆมัดห้างขึ้นมาสองห้างจนกว่าจะเสร็จสรรพก็เกือบจะเย็นย่ำระหว่างที่เดินเท้าเข้าไปมันเงียบผิดปกติแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นห่อผ้านั้นอยู่ในย่ามของพลานยงหนึ่งในสี่พรานแกนั่งอยู่กับเพื่อนพลานอีกคนและอีกสองคนนั่นก็อยู่บนนั่งห้างที่อยู่ไม่ไกลกันมากนักเสือสมิงนั่นมันไม่สนว่าจะมีพลานมาหลายคนอยู่แล้วเพราะว่าคราวก่อนมากัน6 คนมันก็ยังโผล่กระโจนออกมาฆ่าตายไปง่ายๆพอตกค่ำที่ปกติจะมีเสียงจิ้งหรีดและสัตว์ป่าที่หากินเวลากลางคืนส่งเสียงร้องโหวกเวกให้ได้ยินอยู่เป็นประจำแต่ว่าค่ำคืนนั้นกลับไม่มีเสียงอะไรให้ได้ยินพลานทั้งสี่พอจะรู้ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแน่ เพียงแค่2 ทุ่มก็เห็นพลานเลืองเดินฝ่าความมืดมาแล้วก็ร้องเรียกคนที่สนิทมากที่สุดก็คือพลานยงเมื่อเห็นพลานเลืองโผล่เข้ามาก็พากันร้องเรียกบอกให้รีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างพลานยงบอกให้พลานเลืองขึ้นมาบนนั่งห้างของตนเองตัวของพลานเลืองก็รีบปีนขึ้นไปไม่พูดจาอะไรกันมากมายและไม่มีใครรู้สึกผิดปกติว่าพลานเลืองรู้ได้อย่างไรว่ามีคนอยู่บริเวณนั้นแถมยังรู้ด้วยว่าเป็นใครปีนขึ้นไปได้เพียงแค่ครึ่งทางจู่ๆห่อผ้าในย่ามของพลานยงก็มีบางอย่างพวยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็พุ่งสวบลงไปที่ด้านล่างประทะเข้ากับร่างของพลานเลืองจนกระเด็นหล่นไปที่พื้นเสียงดังตุบก่อนที่จู่ๆจะปรากฏร่างของควายตัวดำทะมึนไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนไล่ขวิดพลานเลืองด้วยความดุร้ายท่ามกลางความตกตะลึงของพลานทั้งสี่แต่ยังไม่ทันที่จะมีใครคว้าปืนยิงควายนั่นร่างของพลานเลืองที่กระเด็นกระดอนไปตามแรงขวิดจู่ๆก็กลับกลายเป็นไอ้ลายพาดกรไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ไม่มีใครคาดคิดมันยิ่งสร้างความตกตะลึงมากเข้าไปอีกที่ดันเห็นว่าพลานเลืองดันกลายไปเป็นไอ้ลายพาดกรเสือสมิงควายตัวดำทะมึนนั่นก็คงจะเป็นควายธนูของหลวงตาพูนเป็นแน่ ก็เลยไม่มีใครยิงปล่อยให้ควายธนูไล่ขวิดเสือสมิงอยู่แบบนั้นซึ่งไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็ใช่ว่าจะยอมให้ถูกไล่ขวิดอยู่ฝ่ายเดียว กรงเล็บและคมเขี้ยวของมันก็ตะปบเข้าขย่ำไปที่ร่างของควายธนูเช่นกันจนฝุ่นตลบคละคลุ้งไปทั่วและไม่มีฝ่ายไหนได้รับบาดแผลให้ได้เห็นแต่กระนั้นเสือสมิงนั่นมันก็ไม่อาจที่จะสู้ฤทธิ์ของควายธนูได้ที่เกิดขึ้นมาจากอาคมขลังของหลวงตาพูนซึ่งถูกไล่ขวิดจนกระเด็นกระดอนตั้งหลักไม่ติดทั้งล่างไม่มีบาดแผลแต่ภายในนั้นถึงกับเลือดทะลักออกจากปากและจมูกสุดท้ายมันก็นอนฟุบอยู่ที่พื้นกระดูกกระเดี่ยวแข้งขาหักสะบั้นจนลุกไม่ขึ้นร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดกระเสือกกระสนหาทางหนีสุดชีวิตแต่ก็ไม่สามารถที่จะหนีไปได้เพราะร่างกายนั้นบอบช้ำเกินกว่าที่จะขยับตัวหรือว่าทำอะไรได้สุดท้ายก็ขาดใจตายในที่สุดฉับพลันร่างของควายธนูก็พุ่งกลับเข้ามาในย่ามของพลานยงตามเดิม ร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็ค่อยๆกลับคืนร่างเป็นพลานเลืองตามเดิมเช่นกันทั้งที่ตอนแรกคิดกันว่าเสือสมิงนั่นมันคงจะอาศัยมาในร่างของพลานเลือง แต่เมื่อเห็นว่ามันกลับกลายเป็นร่างของพลานเลืองซะเองถึงได้รู้ว่าพลานเลืองนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คือเสือสมิงนั่นเอง ถึงว่าช่วงหลังๆพลานเลืองชอบไปหมกตัวอยู่แต่ในป่ามากกว่าจะออกไปอยู่ที่เรือนชานของตนเอง พอเห็นว่าเสือสมิงตายทั้งสี่ก็รีบพากันปีนลงจากนั่งห้าง กลับเข้าหมู่บ้านในช่วงเวลานั้นทันที รุ่งขึ้นถึงได้พากันกลับเข้าไปจัดการกับร่างของพลานเลืองด้วยการเผาทิ้งอยู่ในป่านั่นเองต่อมาเมื่อมีข่าวว่าควายธนูของหลวงตาพูนสามารถฆ่าเสือสมิงได้ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาขอให้ท่านสร้างควายธนูขึ้นมาเป็นเครื่องราง แจกจ่ายให้กับชาวบ้านเอาไว้เพื่อป้องกันตัว ถึงได้มีควายธนูเกิดขึ้นมาเพียงแค่รุ่นเดียวเท่านั้นโดยมีจำนวนจำกัดและหลวงตาพูนท่านก็ไม่ยอมสร้างรุ่นต่อมาหรือเครื่องรางใดๆอีกเลยเพราะแม้ว่าท่านเองจะมีวิทยาคมมากแค่ไหนก็ไม่ใช่หนทางที่ท่านต้องการเพราะที่เรียนรู้มาก็เพื่อจะป้องกันตัวเมื่อครั้งที่ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเท่านั้นปัจจุบันนี้แม้ท่านจะมรณภาพไปนานมากแล้วแต่สังขารของท่านก็ยังถูกบรรจุเอาไว้ในโลงแก้วให้ลูกหลานรุ่นหลังๆได้กราบไหว้สักการะอยู่ที่วัดนั่นเอง